สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ มาอัปเดตเรื่องราวของนอยเฮาส์กันนะครับวันนี้สายข่าวเยอรมันยืนยันว่านอยเฮาส์ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสมากที่สุดเลยในบรรดาทีมอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของคาวินฟิลิปนะครับลิเวอร์พูลก็ตกเป็นทีมเต็งที่จะได้คว้าตัวนะครับแล้วก็ สื่อนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะปิดตลาดในซัมเมอร์นี้ด้วยการคว้าทั้งสิ้นสามคนเดี๋ยวมาติดตามได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาถ่ายหนึ่งสองสามเป็นยาถ่ายระบระบายท้องท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องผูกช่วยได้ ยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยนะครับใครที่สนใจนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับรวมไปถึงเสื้อช่องของผมนะครับโคตรแอ็คนะครับอ่าย้ำนะครับว่าเปิด pre-order แล้วนะครับ ทั้งเสื้อยืดแบบนี้แล้วก็เสื้อกีฬาอย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะฮะก็เปิด pre-order ถึงวันที่ยี่สิบนะครับเหลืออีกประมาณหกวัน วิธีการสั่งซื้อเนี่ยนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยเอาคร่าวๆนะเสื้อยืดมีสองสีนะครับเป็นเนี่ยโคตรแอ็คยืนคู่กับอาริซงเบเกอร์เป็นรูปวาดแบบนี้นะครับ สี่ร้อยหกสิบ บาทเนื้อผ้าเป็นของกิลดายคอตตอนเกรดดีนะครับก็ มีสีดำกับสีขาวอย่างที่บอกนะครับรวมไปถึงนี่ฮะแล้วก็สีแดงครับเป็นเสื้อกีฬานะครับรุ่น Alice Save Us นะครับตัวนี้สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ รายละเอียดการสั่งซื้อเนี่ยสามารถมาสั่ง inbox ได้ที่แฟนเพจโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลก็ได้นะครับหรือ จะ เข้าไปนะครับ ดูในเพจโคตรแอ็คนี่แหละแล้วจะมีรายละเอียดแบบครบถ้วนเลยมันสั่งได้สองแบบสั่งใน inbox เพจก็ได้หรือผมแปะลิงก์ไว้ให้ฮะก็จะเป็นการเข้ามาสั่งในอีเมลแบบนี้ นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในทุกช่องทางในโซ ในชุมชนของช่องโคตรแอ็คด้วยนะครับวิธีการสั่งซื้อไม่ยากครับ ทำตามขั้นตอนได้หมดเลยนะครับหรือจะ inbox อย่างที่บอกก็ได้ฮะทีนี้ครับมาดูกันที่เริ่มต้นกันที่ข่าวสารข่าวแรกกันเลยนะครับมาดูผลงานในทีมชาติกันก่อนนะครับทีมชาติอังกฤษเมื่อวานนี้ในศึกยูโรนะครับก็ลงเล่นนะฮะเอาชนะโครเอเชียไปหนึ่งต่อศูนย์ครับประเดิมเกมแรกสามแต้มเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าเฮนโดยังไม่ฟิตก็เลยนั่งเป็นสำรองนะครับชนะไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยแต่ว่า ทีนี้เนี่ยคนที่ถูกพูดถึงในเกมเมื่อคืนนี้มากที่สุดเลยแฟนบอลลิเวอร์พูลก็พูดถึงกันนั่นก็คือ คาวินฟิลิปนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้เป็นคนจ่ายให้ราฮิมเซอร์ลิงยิงแล้วก็ในภาพรวมของเกมโอ้คุมแดนกลางอยู่หมัดเลยแล้วก็ตัดเกมจังหวะสำคัญสำคัญเยอะมากๆนะครับทำให้โอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลในโลกออนไลน์นะบอกว่าโอ้โหจะไปมองคนอื่นไกลอะไรยังไงเล่าเนี่ยเนี่ยแทนซีดุมได้แน่นอนแล้วก็เป็นตัวแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันในระยะยาวได้ด้วย อ่าเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ อ่า ก็เนี่ยฮะฟอร์มการเล่นเพื่อนๆก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ชอบมากๆเลยนะคาวินฟิลิปผมว่าเมื่อวานนี้เล่นดีมากแต่ว่า ปัญหาเนี่ยถ้าเกิดนักเตะโดยเฉพาะสัญชาติอังกฤษถ้าทำผลงานได้ดีในศึกยูโร จากราคาที่มันก็แพงอยู่แล้วมันจะอัพขึ้นไปอีกผมว่าตัวเนี้ยราคามันจะแพงเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลจะซื้อได้นะแบบลีดเขาน่าจะโกงค่าตัวสมมุติถ้าจะไปเอานะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เคยเห็นข่าวลิเวอร์พูลกับคาร์วินฟิลิปเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ส่วน ฮอลแลนด์นะครับชนะยูเครนสามต่อสองซึ่งฮอลแลนด์ก็มีไวนาดุมครับนักเตะของเราที่เหลือสัญญากับเราอีกประมาณ เนี่ยสิบหกวัน <laughs> นะไวนาดุมเหลือสัญญากับเราอีกสิบหกวันแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายไป เป เอส เช นะฮะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนี้โอ้โหยิงกันสามต่อสองนะฮะแล้วก็ไวนาดุมยิงลูกแรกด้วยนะครับนาทีที่ห้าสิบสองแล้วก็สลับสลับกันยิงเลยครับสุดท้ายเป็นฮอลแลนด์ที่ชนะยูเครนไปสามต่อสอง นะครับสถิติของไวนาดุมเนี่ย กับลิเวอร์พูลเนี่ย ยิงยี่สิบสองประตูจากสองร้อยสามสิบเจ็ดเกม แต่ไวนาดุมกับทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ย ยิงยี่สิบสามครับ ยิงมากกว่าลิเวอร์พูลเห็นไหมแล้วลงเล่นแค่เจ็ดสิบหกนัดคือบทบาทนะครับบทบาทของไวนาดุมเล่นกับทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยเขาจะเป็นมิดฟิลด์ที่มีอิสระในการเล่นเกมรุกแต่บทบาทของไวนาดุมกับลิเวอร์พูลอิสระในการเล่นเกมรุกส่วนใหญ่จะไม่เยอะส่วนใหญ่จะต้องคอยปกคุมแดนกลางและก็ซ้อนแบ็กดังนั้นหน้าที่ต่างกันสถิติมาเลยออกมาต่างกันนะครับ มาดูกันที่ บราซิลกันบ้างบราซิลก็จะมีนักเตะแข้งเราเยอะเลยนะครับของทีมลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าคนที่ได้ลงเล่นในเกมโกปาอเมริกานัดแรกเนี่ยก็จะมีแค่อาริซงเบเกอร์ที่เล่นตัวจริงฟิมิโน่เนี่ยเป็นสำรองนะครับแล้วก็ฟาบินโญ่ก็สำรองเช่นกันแล้วก็บราซิลนะครับเอาชนะ เวเนซุเอลานะครับสามต่อศูนย์นะคนทำประตูก็มีมาคินยอสเนมาแล้วก็ บาโบซ่าอเมเดอเมดินานะครับก็ประมาณนี้ฮะ ก็อาริซงเบเกอร์ก็เก็บ clean sheet นัดแรกด้วยนะครับ มาดูคริสเตียนเอริกเซนกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสั้นๆนะครับ ก็เจ้าตัวอย่างที่ผมก็รายงานเมื่อวานแล้วว่าเจ้าตัวฟื้นแล้วแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ต้องดูอาการต่อก่อนสักนิดนึงแต่ล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อได้แล้วด้วยนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างกาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่อในอิตาลีโดยบอกว่า ผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมจะไม่ยอมแพ้หรอก ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกดีขึ้นแล้วแต่สิ่งที่ผมต้องทำหลังจากนี้คือต้องไปหาคำตอบว่าทำไม มันถึงเกิดเหตุการณ์หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันแบบนี้ได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมต้องไปหาคำตอบเพิ่มเติมนะฮะ เอริกเซนบอกแบบนี้ นะแต่ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ทุกแรงบันดาลใจทุกคนที่ช่วยเหลือผมจนผมรอดชีวิตมาได้ก็เป็นกำลังใจให้กับเอริกเซนกันต่อไปฮะ ทีนี้เนี่ยมาดูกันที่เรื่องราวของฟลอเรียนนอยเฮาส์นะฮะ นะคนนี้เป็นมิดฟิลด์ของโบรุสเซียมึนเช่นกันหมัดที่ตกเป็นข่าวกับเราในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแล้วก็มีการ confirm ไปแล้วด้วยว่าเขาเนี่ย ตกเป็นเป้าหมายของเราอย่างแท้จริงนะครับผมขออภัยนะครับเมื่อกี้ตอนนี้ตาผมเบลอมากครับผมขอเอาตรงนี้บังแสงก่อนนะ อ่าก็เป็นข่าวกับเราจริงๆนะครับแล้วตอนนี้สิ่งที่ผมจะอัปเดตให้ฟังก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้จากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ เอ็กโคก็ confirm นะครับว่านอยเฮาส์เนี่ย เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลจริงๆเป็นหนึ่งในเป้าหมายนะฮะ แล้วก็แต่ว่าความคืบหน้าเนี่ยตอนนี้ยังคงไม่มีอาจจะต้องรอให้จบศึกยูโรก่อนแล้วมารอดูกันว่าลิเวอร์พูลจะเคลื่อนไหวในดีลนี้เพิ่มเติมหรือไม่ แล้วก็เอ็กโคก็ยัง confirm ด้วยครับว่า งานงานในส่วนของตำแหน่งกองกลางเนี่ยยังไม่ใช่งานด่วนที่ถึงขั้นว่าต้องทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นงานที่ อาจจะไม่ทำหรืออาจจะทำก็ได้ยังคงแบบอารมณ์แบบว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ทีนี้เนี่ย เอ็กโคครับก็ได้ไปเชิญครับ นักข่าวสายเยอรมันนะครับนะที่ชื่อว่าฟลอริอัน เพเทนเบิร์กนะครับซึ่งเป็นนักข่าวจากสปอร์ตวันสื่อในเยอรมันที่ก่อนหน้านี้เพิ่งไปสัมภาษณ์เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งไปสัมภาษณ์นักเตะมาเพิ่งไปสัมภาษณ์ตัวของนอยเฮาส์มานะครับโดยก็ให้สัมภาษณ์กับทางลิเวอร์พูลผ่านพอดแคสต์นะครับว่าอ่ะ สิ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือเจ้าหน้าที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการติดต่อหาเอเย่นต์ของนักเตะมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่มีการคุยแบบจริงจังลิเวอร์พูลสนใจนอยเฮาส์มากๆแต่ว่า คือนอยเฮาส์เนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แล้วก็สารพัดประโยชน์ แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ฟอร์มดีที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเลย นักเตะเนี่ยไม่ปิดโอกาสย้ายทีมนะสัญญานักเตะเนี่ยเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ค่าฉีกสัญญาเนี่ยถูกถอดออกไปแล้วดังนั้น ถ้าอยากได้ลิเวอร์พูลต้องไปคุยกับผู้อำนวยการกีฬาของกลัดบัคที่ชื่อว่าแม็กอีเบรนะครับ ความน่าจะเป็นที่นักเตะจะย้ายเนี่ย ซัมเมอร์นี้อาจจะไม่เยอะมากแต่ซัมเมอร์หน้า สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ซัมเมอร์นี้เนี่ยก็ตัดโอกาสไม่ได้เรียกได้ว่าขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเข้าไปหรือไม่ สัปดาห์ก่อนผมนั่งสัมภาษณ์กับฟลอเรียนนอยเฮาส์เขาบอกกับผมว่าเขาไม่ปิดโอกาสในการย้ายไปเล่นต่างประเทศด้วย เขาได้รับความสนใจจากบาเยิร์นนะ ซึ่งตัวของนักเตะฟลอเรียนนอยเฮาส์เองเป็นแฟนบาเยิร์นตัวยงเลยแต่เขาบอกว่าเขาไม่ปิดโอกาสว่าจะต้องย้ายแต่บาเยิร์นเขาพร้อมย้ายไปเล่นที่อื่นที่ต่างประเทศด้วย แต่ซัมเมอร์นี้เนี่ย ในสถานการณ์ของบาเยิร์นซัมเมอร์นี้นะครับซัมเมอร์นี้ไม่มีงบซื้อครับ เพราะบาเยิร์นก็ใช้จ่ายซื้อคนอื่นไปบ้างแล้วแล้วก็งบไม่เยอะครับดังนั้นเขาจะยังบาเยิร์นจะยังไม่ทุ่มในซัมเมอร์นี้ส่วนมาดริดเองสนใจแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเดินดีลจริงจังแค่ไหนแต่มีความสนใจอยู่บ้าง นะและนักเตะเองก็ยังไม่ปิดโอกาสในการอยู่กับกลับบักต่อด้วยแต่ถ้า ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับแต่ถ้าจะมีการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เขาเชื่อว่าสโมสรจากอังกฤษโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้คือทีมที่ให้ความสนใจนักเตะมากที่สุดดังนั้นก็คือเป็นทีมเต็งหนึ่งในเวลานี้นั่นเอง นะครับ นะนี่นักข่าวคนนี้ครับฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนะคนที่เอ็กโคเชิญมาให้สัมภาษณ์อ่ะนี่คืออัปเดตที่ นำมาฝากเพื่อนๆแต่ว่า ผมจะให้เพื่อนๆมาดู stat อันนี้ครับของฟลอเรียนนอยเฮาส์แล้วมันบ่งบอกได้เลยว่าทำไมเราถึงต้องการเขานะฮะ กราฟแผนภูมิอันนี้มันจะเป็นจุดแต่ว่ามันจะแบ่งเป็นด้านบนกับด้านล่างใช่ไหมครับถ้าอยู่ชิดบนเนี่ยแปลว่าเขาคนนั้นคือคนที่ สามารถเลี้ยงบอลกินตัวขึ้นไปได้มากนะเลี้ยงบอลกินตัว เลี้ยงแดนแบบไปไปแดนคู่แข่งได้เยอะนะครับใครอยู่ชิดด้านบนนะส่วนใครอยู่ชิดด้านล่างเนี่ย ก็เป็นคนที่ผ่านบอลขึ้นหน้าฮะ เลี้ยงบอลขึ้นหน้ากับผ่านบอลขึ้นหน้านั่นเองซึ่งฟลอเรียนนอยเฮาส์เนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณโอ้โหดีเลยฮะแม้ว่าจะเป็นมิดฟิลด์แต่แบบ อยู่ในระดับที่ดีทั้งการพาบอลขึ้นหน้าและก็การผ่านบอลขึ้นหน้านะครับเรียกได้ว่านี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาด ลิเวอร์พูลมีมิดฟิลด์สไตล์ที่ตัวตัดเกมเยอะแล้วเฮนโด ฟาบินโญ ติอาโก้แบบหมายถึงว่าตัวที่เป็นแนวแนวเชิงเล่นรับแล้วก็ผ่านบอลดีติอาโก้เนี่ยอาจจะอ่ะพอเลี้ยงกินตัวได้ด้วยแล้วก็ผ่านบอลขึ้นหน้าเยอะด้วยแต่ตัวเลี้ยงกินเลี้ยงกินตัวของเราเนี่ยมันน้อยฮะ มันมีแค่ ไวนาดุมที่ทำได้ใช่ไหมแต่ไวนาดุมก็ไปแล้วแล้วก็มีเคอร์ติสโจนที่พอทำได้แต่ที่เหลือเนี่ยมิลเนอร์ก็ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงกินตัวดีแล้วก็สองคนที่เราคาดหวังว่าจะต้องทำเกมรุกดีๆอย่างออกเลตแชมเบอร์เลนกับนาบีเกต้าเนี่ยก็ ยัง ยัง เรียกผลงานได้ไม่ดีดังนั้นฟลอเรียนนอยเฮาส์เขามองว่าน่าจะเป็นจุดที่เข้ามาเติมเต็มลิเวอร์พูลได้อันนี้สื่อเขาวิเคราะห์จากสถิติให้ฟังนะครับ มาดูกันที่โรดิโกเดอปอกันบ้างนะครับจริงๆลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่าไม่เราไม่ได้แค่สนใจนอยเฮาส์คนเดียวนะในมิดฟิลด์เนี่ยเรามีอีกหลายรายชื่อที่เราสนใจ ก็ยังไม่ชัวร์ว่าหนึ่งในนั้นมีเดอปอไหมเอ็กโคไม่ได้ confirm แต่ว่าโรมาโน่เคยบอกว่าลิเวอร์พูลแอบสนใจโรดิโกเดอปออยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องย้ำเพื่อนๆว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยกำลังพยายามที่จะเซ็นโรดิโกเดอปอไปร่วมทีมให้ได้เป็นเป้าหมายหลักนะครับซึ่ง นะฮาคานชาฮาโนกูฮะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่แอตมาดริดก็เล็งๆไว้เหมือนกันถ้ากรณีที่พลาดเดอปอก็อาจจะไปเอาฮาคานชาฮาโนกลูแต่ทีนี้เนี่ยเอซีมิลานยังคงหวังว่าจะต่อสัญญาชาฮาโนกูให้ได้ อันนี้คือสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะฮะ มาดูกันที่เรื่องนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมนำมาฝากจากลิเวอร์พูลเอ็กโคครับเขาพูดถึงการเซ็นกองหน้าตัวใหม่เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะต้องรออีกนิดนึงถึงจะเซ็นได้นะครับโดยคนที่เขียนข่าวในลิเวอร์พูลเอ็กโครอบนี้เป็นเดวิดลินส์นะครับนักข่าวสายหงแดงที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์รอบนี้มาเขียนเอ็กโคครับแม่ช่วงหลังนี้เขาเปลี่ยนวันละสื่อเลยนะครับเพื่อนๆ โดยลินส์เนี่ยยืนยันนะครับว่าการเสริมแนวรุกอาจต้องรอปล่อยสี่ผู้เล่น ซะก่อนสี่ผู้เล่นแนวรุกที่เราต้องรอดูว่าจะปล่อยออกไปไหม ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเสริมตัวรุกอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวซาร่ามาเน่นะครับ จะไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น นะดังนั้น ผู้เล่นหลักๆเลยนะฮะ โอริกี้กับชากิรี่ถูกคาดถูกคาดหมายอยู่แล้วว่าอาจจะถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นะแต่สโมสรเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะมีข้อเสนอเข้ามาหรือเปล่า ดังนั้นกองหน้าเสริมแน่ๆฮะ กองหน้าเสริมแน่ๆแต่การเสริมทัพหลังจากนี้เราต้องเคลียร์ผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้งานออกไปด้วยผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกไปด้วยเพราะมันมีอยู่เพียบเลย ดังนั้นนะครับแปลว่า อ่า คือนักเตะ พวกโอริกี้ชากิรี่เนี่ยมีความสนใจจากทีมอื่นๆเข้ามาแต่ยังอาจจะยังเป็นเพียงแค่การสอบถามเบื้องต้น ยังไม่ใช่การแบบว่ายื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆดังนั้นเราก็คงต้องรอเขาข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาจริงๆยื่นเข้ามาซื้อนักเตะของเราด้วยเราถึงจะพิจารณาแล้วขายได้แล้วตอนนี้เป็นช่วงทีมชาติเราก็อาจจะต้องรอให้จบหลังทีมชาติด้วยดังนั้นสิ่งที่สรุปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือรอฮะเราอาจจะต้องรอนิดนึงสำหรับแข้งรายต่อไปไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือกองกลางก็ตามเชื่อว่ายังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ต้องรอแบบพวกทีมชาติผ่านไปก่อนด้วยนะครับฮาวิเอเลียตเนี่ย ทีมชาติที่ว่านี่ก็คือทั้งโกปาอเมริกาแล้วก็ รวมไปถึงศึกยูโรด้วยนะส่วนฮาวิเอเลียตในเดวิดลินส์ก็เขียนถึงนะครับว่านี่คืออนาคตระยะยาวของสโมสรแน่นอนแต่ถามว่าถึงขั้นว่าจะดันขึ้นชุดใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมยังไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้รอดูตอน pre-season นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะให้ขึ้นชุดใหญ่เลยไหม แต่ถ้าขึ้นชุดใหญ่แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยว่าถ้าไม่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องนักเตะจะหยุดพัฒนาหรือเปล่ากับพิจารณาอีกอย่างหนึ่งคืออ่ะแต่ถ้าปล่อยนักเตะเนี่ยนักเตะเพิ่งอายุสิบแปดปีอาจจะปล่อยยืมตัวไปพัฒนาฝีเท้าต่อได้เรื่องนี้ต้องรอเจนคล็อปตัดสินใจนะครับอีกเรื่องนึงก็มาจาก Echo เช่นกันนะครับมาจาก คนนี้เขาเป็นนักข่าวออนไลน์นะฮะนักข่าวออนไลน์แล้วก็เป็นเหมือนผู้ประกาศเป็นผู้ที่แบบจัดรายการอย่างเงี้ยนะของทาง Echo แหละเขาชื่อว่าชอน แบดเบอรี่นะฮะ ชอนแบดเบอรี่เนี่ย เขาก็แสดงความเห็นนะอันนี้เขาเป็นกึ่งกึ่งบทความกึ่งกึ่งบทวิเคราะห์แสดงความเห็นนะครับเขาบอกว่า เขาเชื่อว่าซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลน่าจะได้ ตัวหลักๆที่เล็งๆไว้น่าจะประมาณสามคน เข้ามาเพื่อถ่ายเลือดใหม่โกนาเต้ได้มาแล้วก็คือหนึ่งนะครับนับหนึ่งไปแล้วเหลืออีกสองเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นกองหน้ากับกองกลาง กองหน้าเนี่ยเขาบอกว่าดาก้าอันนี้เหมาะมากทั้งโปรไฟล์ทั้งฝีเท้าแล้วก็เป็นสไตล์ที่ลิเวอร์พูลชอบเซ็นอะเซ็นแบบพวกที่ ชื่อไม่ดังแล้วไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นแบบไอ้พวกฮาลงฮาแลนด์อย่างเงี้ยร้อยกว่าล้านเงี้ยไม่เอาแต่แบบหมายถึงว่าพวกที่เป็นไปได้คือพวกประมาณนี้ที่ลิเวอร์พูล อยู่นอกเรดาร์อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับดาก้าส่วนนอยเฮาส์ก็อันนี้ก็น่าจะไม่เกินสี่สิบล้านปอนด์รวมแล้วอาจจะประมาณสามคนนี้ นะตำแหน่งเนี่ยก็คือจะประมาณนี้กองกลางกองหน้ากองหลัง ทีนี้เนี่ยถ้านักเตะถ้าหลังจากนี้ลิเวอร์พูลขายนักเตะออกไปขายพวก deadwood พวกที่ไม่อยู่ในแผนทำทีมพวกที่ไม่ได้ใช้งานออกไปก็จะได้งบมาเสริมทัพเพิ่มเติมอย่างที่บอกแล้ว ที่สำคัญฮะมันจะเป็นการ refresh ขุมกำลังใหม่แถมยังเป็นการตัดทอนพวกค่าเหนื่อยส่วนเกินที่เราต้องจ่ายทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ใช้งานมันมีหลายคนเลยเราต้องขายออกไป มันเป็นการลดภาระภาระค่าเหนื่อยออกไปด้วยนะครับลดเพดานค่าเหนื่อยออกไปด้วย ตรงนี้อยู่ที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดว่า จะ ทำภารกิจทั้งการขายและการซื้อในซัมเมอร์นี้ได้ขนาดไหนก็เอากำลังใจช่วยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดด้วยนะครับทิ้งท้ายมาดูเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่นิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจะมีประกาศประกาศโปรแกรม ในซีซั่นใหม่ออกมานะครับในวันที่สิบหกมิถุนายนหรือว่าวันพุธนี้นะครับ นะ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสองนะครับ นะเก้า อ่าในช่วงเวลา เก้า เอ เอ็ม ของวันพุธนี้ก็คือบวกไป ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยก็จะประมาณบ่ายสามบ้านเราเราก็จะได้ทราบโปรแกรมว่านัดแรกเราเจอใครอะไรยังไงโปรแกรมมันจะทยอยออกมานะครับดังนั้นติดตามในวันพุธให้ดีนะครับแล้วก็ นะตลาดเปิดแล้วนะครับเปิดถึงสิ้นเดือนสิงหาคมส่วนซีซั่น ใหม่จะเริ่มต้นในวันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับก็จะประมาณนี้อ่ะเอาคร่าวๆสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ปีหน้าก็ยังคงมีโปรแกรมเบรกทีมชาติยังคงมีแชมเปี้ยนลีกโอ้โหโปรแกรมยังแน่นเหมือนเดิมดังนั้นต้องเสริมทัพเอาขุมกำลังให้ดีเพิ่มเติมด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้อง ใครที่ถ่ายสะดุดช่วยได้ยาธาตุตาจอมทองนะครับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็เสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับย้ำอีกทีหนึ่งสามารถสั่งซื้อได้ในแฟนเพจโคตรแอ็คไปสอบถามรายละเอียดได้เลยหรือผมแปะปักหมุดไว้มีรายละเอียดครบ หรือว่าจะสั่งผ่านลิงก์ที่เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะฮะซึ่งลิงก์ตรงนี้สามารถสั่งซื้อผ่านเมลได้เลยอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันสั่งได้หลายแบบดังนั้นฝากติดตามด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ